สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่านพบกันเช่นเคยค่ะที่ช่องสวิตตาชาแนลนี่เราก็ขับผ่านหฮนสโตนกันนะก่อนที่เราจะไป่อที่คอนุกันค่ะอวหัก่้นค้่ะ e โอ้ t กก t o u a ัน d h o หลอดอ o โมงค์ครับตอนนี้แล้วหลอดอุมนะครับแล้วหลอดุมงนะครับ30ม y ร์ m ก s ด g นะ2ชั m วโมงฉ o นคิดว่าถ้าคุณ e n t าไ o ในคอร l l Shutter, no, just shut the whole thing. do we come to this place it's before? We? And then you're going to take the first right up Shutter Road, oh. which is. Oh, that's going to be even more tight. Go there. You've got to go up there, it's really, really tight. Right, and it's going to bend slightly around to the to the right. And you keep going up, and where that fence, round fence is in front of you, yeah. it bends oh, wow. sharply to the left, about 90 degrees. Oh, This so is tight, oh. Get the boat up there. It's just mainly the stuff on the right hand side. So it's going to bend around, this mirror up there, so you, should, you might be able to see what's coming down. A bit. It shouldn't be left. so sharp not round here. Ooh, Ooh. So this is the, the next bit is the tricky bit, Nelsie. Okay? Yeah. You got another sharp, real sharp. Oh! You got to keep your momentum here. Sharp round to the right, and it's narrow as well. <gasps> Holy oh! วิวสวยโคตรแต่กว mm. so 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 We ่าจะมาถึงน่ากลัวมากโอ้ยถนนแคบสู้คุยกันอยู่นั่นล่ะกุยานนี่คือห้องนอนของเราที่เพื่อนเตรียมไม่ให้โอ้โ ดูนี่ก่อนมองเห็นวิวได้แบบโอ,โอ้พี่น้องกว่สิขึ้นมาหอดวิวไหมงามคักคุณน่ะปัาดแต่ว่าทางขึ้นมาลุ่นจนขี่หักในหลุ่นจนตดลบเข้าไปทั้งในทองกว่สิขึ้นมาหอดพี่น้องเลยงามคักบ้านเพื่อนคอยไหม นี้เราก็มาอยู่ตรงสะพานฝั่งตรงข้ามนะคะถ้ามองขึ้นไปนะคะตุ๊บตุ๊บต,ตุ๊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 เดี๋ยวสวยจะชี้ให้ดูว่าบ้านเพื่อนหลังไหนเดี๋ยวดูนิ้วสวยนะนี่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 เห็นไหมนี่หลังนี้นะคะพวกสวยพาก,กันเดินลงมาเดินไล่มาจากเขานะ,ะไล่ลงมาไล่ลงมาจนถึงชอปปิ้งเซ็นเตอร์ทางน้นนะคะแล้วเราก็จะข้ามสะพานนะคะตอนนี้เราจะข้ามสะพาน ไปฝั่งโน้นกันไปฝั่งโน้นโอเคเฮียโโอ้หไปๆเดินเดินเพื่อนเพื่อนโบกมือเพื่อนออกมาโบกมือให้เพื่อนใหญ่เลย ต้องซูมไปนะต้องซูมไปนน่นะโอ้โหโบกมือยอยย่ๆนี่คือร้านพาสตีที่ค่อนข้างที่จะป๊อปปูลานะฮะแล้วเราก็มารอคิวนะหเห็นไหมฮะว่าคิวอัพคือร้านนี้ถ้ามาช้าคืออดนะจ๊ะชื่อร้านเขาอะไรนะเจ้าของร้านเขาชื่ออะไรนะ พาสต y ช็อปมันจะมีชื่อร้านอยี่ชื่อ,อซาร่านะซาร่าพาสตินะทางนาี้เินมาถึงฝั่งทะเลแล้วนะเดินกันมาไกลมาก คิดว่าเมื่อก่อนนะพวกสวยน่าจะมาเที่ยวฝั่งนู้นนะถ้าเป็นเมื่อก่อนต้องฝั่งนู้นแน่ๆเลยอันนี้อยู่กันคนละฝั่งโอ้ทองดีเบิดเจเบิดเจยแท้อันนั้นสาลายนะพี่น้องเนี่ยถูกคลื่นซัดขึ้นมามันจะเป็นช่วงๆเนาะเหมือนเมืองไทยเราก็เหมือนกันนะคะสาลายก็จะขึ้นมาแบบนี้แหละเดี๋ยวเขาก็จะมีรถนะคะรถมาลากออกไป มากวาดออกไปวันนี้ฟ้าครึ้มๆนะคะพี่น้องตรงนั้นก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ชมวิวนะฮะเดินมาจนสุดแล้วยาตาล่ายเด้อพี่น้องอยากให้ได้เห็นด้วยเนาะอันนี้เดินกันมาไกลมากนะมาหยุดที่ร้านขายปลานะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน มาดูปลาว่าจะได้เลาไปทำอาหารกันตอนนี้ลูกพี่กำลังจ้องจ้องมองมองเนพ่อได้ยินราคาตกใจพู่งฝ้าออกมาเลยวะพา <c oughs> ยพากันยางขึ้นเนินบัดนี้พี่น้องพากูมาถูกไม่อยากแต่บอกท้องดีโอเคเอาปห่ okay. <c oughs> อยหูเดียวแล้ว <c oughs> สื่อพี่จะแน่นักหนักพี่น้องผ้าข่อยย่างขึ้นเขาสมุเจ้าพุทธาเบื้องทางโอ้ยและะ้วจะโตลนมอเอ้ยกูตายกูาตายเฮ้ยยางตายออกกสอูสิก็สิไปหอดเนื้อนี่พ่อพี่แม่กูเลยกูค่อยเมื่อยกูพี่น้อง คยพูดพี่แหฮงเปล่าพี่ยงังมาเคืองแรงนี่ยังเหลือทางขึ้นเพื่อนได้ไปในพี่น้องเลยเออขมอนกับขมอนนี่นั่นแหละห้องเมยหมอคุณนะ่ะฟ้าวเปล่ยนี่น้องฟ้าวตรงไหนหะายใจน้ำกับเพาะ่านพูดนะ ทางขึ้นบ้านคุนาตานตุอยรถจอดอยู่ตรงนน้นไปเพื่อนไปแข็งแรงแต่ว่าหมอ เพือ่นอนอะเบิดเจ้อเบิดเจ๊ยเรียวอยู่ด้วนี่เรียว,บ,ยยวบ๊ะเพื่อนอะโมเมนธรรมดาพี่น้องทางคือเนื้อหมูข่อย ้าทางคิดชิ้นเนี่ยที่รักเข้าคิดชินเข้าคิดชิ้นเออหูจกหักท่างลัดเนี่ยแม่คุณนากูออ <c oughs> สิมาหอดบ้านพี่น้องเลย <c oughs> ยางตายออกสวยหวังว่าคลิปของสวยจะทำให้เพื่อนๆมีรอยยิ้มกันบ้างนะคะไม่มากก็น,น้อยเนาะ สวยเที่ยวไหนสวยทำอะไรนะคะสวยก็อยากให้ใหเพื่อนๆได้เห็นด้วยเนาะตรงตรงนี้ก็คือสวยงามนะคะพี่น้องจา๋าเป็นบ้านพักตากอากาศเป็นบ้านของเพื่อนนะคะที่อยู่ริมทะเลที่โคนโวนะคะสวยก็จะมาเที่ยวที่นี่กัน3วันนะคะพี่น้องจา๋าก็สวยงามะคะ่ะสวยงามเลยทีเดียวนะคะ เราก็เดินชมเมืองเขาจนเหนื่อยกันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ได้ซื้อ,อปลากุ้งแล้วก็หอยนะคะเอามาไว้ทำเป็นอาหารเย็นนะคะแล้วก็ซื้อพาสตีตเอาไว้กลับไปไว้ทานที่บ้านนะคะเพราะว่าพาสตีตที่นี่ค่อนข้างที่จะขึ้นชื่อนะคะไปแล้วค่ะเพื่อนๆจ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะไปแล้วจ้าสวับ๊ายบาย